Test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีชาวฟรีฟลายทุกท่านวันนี้เราจะไปยิงให้ยับ จะมาเอาให้ยับเอาให้สุด แล้วไปหยุดอยู่ที่แรงแดง ผมนี่ผมไว้ทางนี้ดีกว่า ผมลอยก็โง่ อยู่บนนู่น เนี่ยจะเปลี่ยนมันหมด 4-4 ลงแรงนะวันนี้ ไหนดูดิใครออนบ้าง ใครออนพร้อมจะเล่นกับผมบ้าง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวเขียนไปอื่นไปดิ โอเคไม่มีใครเข้ามาเลยเว้ยเศร้าเลยไปเริ่มเกมเลยดีกว่า ลุย วันนี้เราจะมายิงให้ยับนะครับยิงให้ยับเลยเนาะทุกคน สายให้ยับเลยนะคะเอาสายยับเลย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีคอนโดนะตอนนี้ไม่รู้มีกี่คนเพราะผมไม่ได้ดูนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายปีเลยนะอุ้ยตอนนี้ผมดันผิดผมดันไปทางนี้มีสิทธิ์เสี่ยงสูงที่จะโดนยิงนะ โอเคครับล็อกซ้ายปล่อยเพื่อน cover ไป เบอร์หนึ่งดันไปตรงนู้นแล้วเบอร์สามยังอยู่นิ่งอยู่เลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพุ่งยาบแล้วเฮ้ยมันไหลพุ่งยาบแล้ว ลอยมันออกจากพุ่งยาบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย15 damage ครับ15 damage เก็บไป เพื่อนเอ้ยออกจากหญ้าไปสักทีเถอะ อุ้ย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 ลั่นหัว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 ซ้ำครับตามซ้ำตามซ้ำไม่ยอมไม่ยอมตามซ้ำตามซ้ำเพื่อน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 ตามไปเพื่อน เพื่อนเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยอุ้ย เฮ้ยเสร็จไปสอง ตัวที่สามต่อเลยไหมตัวที่สามต่อเลยไหมตัวที่สามต่อเลยไหมอัดตัวเต็มเต็มอัดตัวเน้นๆครับสามตัวรวด โอ้ยเพื่อนจะเก็บสามเลยนะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยสวย แก้ว วันนี้เราจะมาปั่นให้มันถึงแดงนะครับอีกไม่กี่ตาก็จะถึงแดงแล้วเนาะให้ stream ได้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่แหละ เอาสวัสดีเพื่อนสวัสดี เฮ้ยเพื่อนติดเว้ย สวัสดีนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ได4 1ดาวนะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นมาสูงแล้วนะ เสียวตกเหมือนกัน ไปครับ ตามเพื่อนไป ชักปืนรอเลยครับ ค้ำประตูก่อน โอเคครับ ทางหน้าหนึ่ง โอเค ดันออกมา อุ้ยไม่โดนเลยสักนัดเว้ย อุ้ยลั่นหัวลั่นหัวลั่นหัว อุ้ยลั่นหัวอีกแล้วลั่นหัวอีกแล้ว อุ้ยเดี๋ยวผมเข้ากันหลังก่อน เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม โอ้ยมันเอาไอ้วอลกันละ หลังเคลียร์ครับ หลังเคลียร์ ชุบได้ไหมชุบได้ไหม ได้อยู่สวย ข้างในมาแล้วหนึ่ง เป็นหญ้าไหลมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอมันออกก่อน ไหลไปไหนแล้ววะ เพื่อนนี่เพื่อน อุ้ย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 ลั่นหัวลั่นหัวนะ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 อุ้ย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 เจ็บนะเจ็บนะ ขอพันยางนะครับ หลังเคลียร์เนาะ อุ้ยอุ้ยเคลียร์ก็เฮียแล้วอุ้ยอุ้ยคำหยาบ โอ้ยย่อยยับไปหนึ่งตาครับพี่น้องเจ็บไปอีกหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เราไม่ต้องซื้อปืนแพงเพราะเงินเรายังไม่ค่อยมีเนาะซื้อเกราะมาก่อนซื้อเห็ดเพื่อเพิ่มพลัง โอเคครับตอนนี้เพื่อนเราจะดันทางซ้ายเราจะไปค้ำขวาไว้เพื่อไม่ให้มันดันเกินมาแล้ว โอเค let's go เฮ้ย เพื่อนดันซ้ายไป3เราปีกขวามาคนเดียวเนี่ยอันตรายนะไม่มีคนซ้อนไม่มีคน cover นะเนี่ย ไม่เป็นไรเอาตัวรอดไว้ก่อน ยืนประจำครับ คอยดูตรงนู้นให้เพื่อนด้วย ศัตรูยังไม่โผล่แมปเลย ตามมาเพื่อน ต่อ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  ตามฮะตาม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 ช่วยเพื่อน อุ้ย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 มันขึ้นก่อน อุ้ยแย่ว่ะเพื่อนซ้ำเพื่อนตั้มเพื่อนตั้ม ทำได้ไหมไม่ได้ ตอนนี้เราพลาดครับตอนนี้เราพลาดตอนนี้เราพลาดเอง ระวังนะเพื่อนระวังมันมีสองระวังไหม อุ้ยจะขึ้นได้ไหมเนาะสายเลยเพื่อน ตอนนี้เราพลาดครับเราดันไปคนเดียวแล้วเราก็ดันมาโดยที่ไม่เห็นว่าศัตรูมันขึ้นข้างบนเนาะ ไปครับเล่นไปวิเคราะห์เกมไป ค่อยวิเคราะห์ไปทีละตาฝึกฝีมือขึ้นไป ตอนนี้เราซื้อทอมสันนะครับเพราะทอมสันมีอัตราการลั่นหัวมากกว่า เสียซื้อหมวกมาซื้อเห็ดเพิ่มพลังนิดหน่อยซื้อชุดเกราะมาตอนนี้ผมเอา perk อะไรมา perk หมัดนะครับ perk หมัดของก้าเนาะจะไว้ต่อยต่อยแล้วจะเพิ่ม damage แล้วก็ perk เพิ่มชุดเกราะนะครับกำลังป้องกัน เอาไว้ tank fight ครับเราปีนมาซ้ายคนเดียวอ๋อมีเพื่อนมา cover อยู่สวย ครับศัตรูดันมาข้างหน้าเนาะผมคิดว่าเดี๋ยวน่าจะขึ้นมาตรงนี้ โอเคครับเพื่อนเปิดไฟละเราดันตรงนู้นดันเยอะไม่ได้ ดันเยอะแล้วเดี๋ยวจะโดนยิงฟรีเพราะเราไม่มีไอวอลเนาะ รอครับรอครับว่าใครจะขึ้นมาก่อน โอเคครับเพื่อนเก็บไปหนึ่งแล้วเปลี่ยนตำแหน่งครับเพราะมันเริ่มขึ้นมาละ ขึ้นมาแล้วก็ถอย ตรงนี้คอยสอยเพื่อนช่วยสอยเพื่อนไป สวัสดีคนดูทุกท่านครับสวัสดีครับธีรศักดิ์ประกาศมาถึงแล้วเล่นด้วยกันไหมเพื่อน สนใจไหมสนใจไหมเดอะแบก ครับจังหวะนี้เราโดดซ้ำให้เพื่อนเฮ้ยมีหญ้าขึ้นมาหญ้าขึ้นมาถอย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 ครับปล่อยเพื่อนเข้าแทน เอาเพื่อนใส่เพื่อนใส่มาเลย เดี๋ยวหนึ่งคนเดี๋ยวหนึ่งคน แอบก่อนแอบก่อน ตำแหน่งของเราถ้าอยู่ข้างล่าง อยู่ข้าวรีบไปกินข้าวรีบไปกินเลยเพื่อนเอ้ย โอเคครับดึงเพื่อนได้อยู่ตัวนี้น่าจะเก็บเราเนาะ ใช่แล้วตัวนี้เก็บเรา โอเค ตอนนี้ตำแหน่งเพื่อนเราก็ถือว่าดีนะ คนนี้ค้ำตรงนี้ไว้คนนู้นจะไปไหนมันจะขึ้นตั้ม ขึ้นตั้มพร้อมกันสองคนใส่เลยใส่เลยโอ้โห แก้วเจออย่างงี้100ทีมชนะ100ตา เหมือนเดิมครับ ซื้อทอมสันมาเนาะ แล้วก็ซื้อหมวกซื้อชุดเกราะ ซื้อนี่ชุดเซตเดิมเซตเดิมเซตเดิม ที่ซื้อชุดเกราะเพราะว่าเรา perk ชุดเกราะมาแล้วเราจะได้ตายยากๆหน่อยนะ อย่างเมื่อกี้ผมเข้าไปแทงนะครับได้หนึ่งตัวเนาะเก็บให้เพื่อน โอเคครับยาวๆไป อันนี้น่าจะต้องเข้าบ้าน เข้ามาโอเคเพื่อนขึ้นหมดเพื่อนขึ้นหมดโอเคงั้นเราขึ้นตามเดี๋ยวเราจะไปกันหลังให้เพื่อน เพื่อนมีกันหน้าแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากันหลังให้เพื่อนเนาะ เราจะยืนค้ำไว้ตรงนี้ คิดว่าอีกไม่นานคงดันขึ้นมา โอเคมีเพื่อนคุมบันไดแล้วเราก็จะคุมตรงนี้ไว้ นะ สู้ โอเคดันมาแล้วดันมาแล้วหนึ่ง อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เกือบตายเกือบตายถ้าเมื่อกี้มันยิงโดนเรานี่คือจบเลยนะ โอ เคเดี๋ยวเราลงไปเคียงล่างให้เพื่อน โอเคมีนิดนึงอัดตัวไปเน้นๆตัวไปเน้นๆสวยแก้วเรียบร้อย APM เนี่ย โอเคขอลูกซองแล้วนะ เหลือ2ตัวครับเพื่อนกระจายออกไปละ โอเคเรายังไม่เห็นตำแหน่งมันนะ เราเห็นตำแหน่งนั้นก่อน เพื่อนใจเย็นเราเห็นตำแหน่งนั้นก่อน เราถอนครับถอนออกมาข้างนอก จะได้มีมุมที่ดีกว่าโอเคเข้าบ้านไม้ไปหนึ่ง โอเคตัวที่2ออกมาแล้วตอดสวยแก้ว SCP เฮ้ยกองกำลัง SCP มาทำไม SCP อะไรน่ะ โอเคครับตอนนี้เราซื้อเห็ดแล้วก็ซื้อไอวอลก็พอแล้วไม่ต้องซื้อปืนละเพราะเรามีปืนอยู่แล้วแต่ถ้าเหลือแนะนำให้ซื้อเป็น ก็แล้วแต่ผมซื้อ Desert แล้วก็เหลือเงินเก็บไว้สำรองอีกตาหนึ่งเผื่อแพ้ SCP 459 เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลแล้ว ป่าเพื่อนขึ้นแดงไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เพื่อนตอนไหนเดี๋ยวเราจะมาค้ำตรงนี้ไว้นะครับค้ำตรงนี้เป็นจุดประจำผมเลยเพราะว่ามันไข่ มองเห็นโคผมหนามาแล้วหนึ่ง โอเคมีเพื่อน cover อีกหนึ่งเบอร์4ไปคนเดียวอันตรายแต่ก็เก็บได้แล้วหนึ่ง โอเคครับเปลี่ยนจุดค้ำเลย เราเห็นมาละ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับมายืนตรงนี้แทนเพราะว่ามีตรงนี้บังอยู่ โอเค วิเคราะห์ไปตรงนั้นเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันต้องออกมาแน่นอน ข้างหน้าเราอีกหนึ่งครับ โอเคเพื่อนเข้าตรงนั้นแทนละ ไปฮะดันมาเพื่อน อุ้ยเกือบ อุ้ยถ้าเมื่อกี้มันยิงโดนหัวเรานี่เราตายเลยนะ นายนี่นิสัยไม่ดีจริงๆเลย โอเคครับ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งดาวเก็บมาได้ ก็ไม่ถือว่ายากอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็เป็นเกมนะครับสังหาร8 damage 2,000ก็ยังไม่น่าพอใจได้สังหารสัก10กว่า ครับตอนนี้เราก็ stream มาสัก3 นาทีแล้ว จัดเหมือนกันครับซื้อ G18 เหตุผลที่ซื้อ G18 มันเปรียบเสมือนปืนกลซึ่งผมเล่นปืนกลถนัดกับสไนนะเพราะฉะนั้นก็เลยซื้อ G18 มาเล่นนะครับ ตาแรกไม่ต้องคิดอะไรมากเราเป็นปืนสั้นบวกๆไปเถอะ ถ้าแพ้เดี๋ยวเราค่อยมาคิดแผนรับมือทีหลังถ้าชนะก็คิดแผนลุกไปก่อน เราต้องลุกไปในตัวแล้วก็รับไปในตัวนะครับถึงจะชนะได้ โอเคตรงนั้นหนึ่งยิงตอดไปให้เพื่อนแล้ว2 2 2โอเคไม่โดนโอเคตอดอยู่ตอดอยู่ตอดอยู่เพื่อน ต้องรีบออกไปช่วยละ โอเค อุ้ยไกลเกิน ไกลเกินระยะยิงโอ้ยมีวง หลบก่อน โอเคเหลือตัวสุดท้ายแล้วไล่เลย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 เพื่อนไล่เลย โอเคครับ ตอนนี้เราโอบล้อมชนะ ก็ไปคิดแผนลุกต่อ ไหนดูดิ ตอนนี้มีปืนอะไรมาให้เล่นมั่ง มีทอมสันแน่นอน อย่างไรก็ต้องมีทอมสันให้เล่น โอเค ตอนนี้เรายังซื้อทอมสันไม่ได้ แนะนำให้เป็น UMP นะครับ ถ้าเป็นปืน P90 นี่ก็ยังดีอยู่นะ แต่ผมไม่ชอบ แต่ว่า UMP เนี่ยถนัดมืออยู่ แนะนำ นี่ครับ เห็นเลย ปืนบางปืนของผมไม่มี skin เลยนะ แต่ผมก็ kill ได้ ไม่ต้องพึ่ง skin ก็ได้ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้แดงไปอีกเรื่อยๆแล้ว โอเคครับ ดันขึ้นมา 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 โอเค สลับปืนครับ เหมือนเดิม ค้ำตรงนี้ อุ้ย ค้ำผิด ค้ำผิด โอเค มันมาไปตรงนู้นละ เพื่อนค้ำตรงนู้นให้แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาค้ำตรงนี้ได้ เห็นมั้งหน้าสองอ๋อ อะไรยังบุกไม่ได้ มีเพื่อนค้ำตรงนู้นอีกสอง โอเค โอ้ย เพื่อนข้างบนโดนเก็บละ ช่วยไม่ได้ครับ เพื่อนตรงนี้ช่วยไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถวิ่งไปตรงนู้นได้ ทำการสอยครับ เรียบร้อย เสร็จหัวไปหนึ่ง เจ็บหนัก อย่างน้อยก็เจ็บ อุ้ย เหลือเราคนเดียวแล้ว เอาไงดีวะ ตรงนี้อันตรายครับ เปลี่ยนตำแหน่ง เพราะเมื่อกี้เรายิงออกไปแล้ว โอ้ย ข้างเข้าครับ พันยารอเลย เดี๋ยวมันต้องตามเราแน่ ให้ได้ปืนกลมาจากเพื่อน เจ๊ โอเค ตรงนั้นลงมาหนึ่ง เดี๋ยวก่อน เก็บเลย เก็บเลย เก็บได้ เก็บ เก็บได้ เก็บ โอ้ย เก็บไม่ได้ โดนข้างบนสอยแทน ตอนนี้เราพลาดครับ ความมาร์ไม่น่าอะไร ยิงสู้ไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้ต้องใช้ UMP จริงๆแล้วล่ะ โอเค ซื้อ UMP มา หมดเลย หมดหน้าตักเลย ตอนนี้เราต้องเล่นเกมรับละ เพราะว่าอาวุธเราด้อยกว่ามัน skin ที่แต่ละอันที่ผมใช้ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะ skin ฟรีทั้งนั้น มีแต่หมามั้งที่เติมเอา โอเค เหมือนเดิมครับ เข้าค้ำเหมือนเดิม เพื่อนไปทางโน้นละ ไม่ต้องกลัวหลังเข้าละ รอสตูโผล่แมป รอครับ รอ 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 โอเค เพื่อนโดนสอยทางนู้น เราเข้ามาดูไงอะ ลองดันตรงไปก่อน ไม่รู้เพื่อนเก็บตำแหน่งไหนได้บ้างอะ โอเค ตรงนี้หนึ่ง สอยเลย อุ้ยอุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย วัดว่ะ วัด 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 ฝีมือใครดีกว่ากัน แก้ว วู้ ครับตอนนี้เรามีปืนอยู่2กระบอกละ ซื้อเกราะเวล3เพราะเรามีหมวกแล้ว เห็บ โอเคปืนเรายังไม่ซื้อเราซื้อพวกอาวุธป้องกันตัวก่อน ระเบิดสักลูกนึงไอวอล3ไปเลยโอเค ซื้อที่ซ่อมเกราะมาด้วยเผื่อเกราะพัง เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปค้ำตรงนู้นนะครับค้ำตรงนู้นเพราะว่าดูเหมือนเพื่อนจะไปตรงนู้น2ละ โอเคมีคนตามเรามา1เฮ้ยลืมแวะดูศัตรู โอเคครับเบอร์4แวะเข้ากลาง โอเคจะได้เผยตำแหน่งศัตรูด้วยควักปืนรอเลย เสียวมันบนหัวไว้โอเคเห็นไปแล้ว1ค่อยๆไหลไปครับ โอเคขึ้นข้างบนไปแล้ว มีความเสี่ยงสูงว่าเพื่อนเราจะโดนล้อม อุ้ยเดี๋ยวเพื่อนเก็บไป2เลยเหรอ ไม่รอเลยเว้ยเพื่อนเอ้ย
First blood. Double kill.
หาเสื้อส้มไม่เจอแล้วนะ น่าจะขึ้นข้างบนไม่ก็ตายไปแล้ว โอเคครับ ปล่อยเพื่อนเคียงล่างไปก่อนเดี๋ยวเราขึ้นดูข้างบน เฮ้ยนี่ไง อุ้ยลั่นหัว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 เจ็บนะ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 โอเคเรียบร้อย ไม่ยากครับไม่ยาก การขึ้นตั้ม ค่อยๆขึ้นใจเย็นไม่ต้องรีบ ใครเล่นลูกซองก็เล่นนะผมเล่นไม่เป็นโอเคครับชนะอีกแล้ว โอเคครับลุยกันไปยาวๆ โอเคครับ ซื้อเห็ดมาเลยเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเปลี่ยนจาก UMP เอ้ยไม่ใช่ UMP ดิ P90 นะครับเปลี่ยนเป็น FAMAS เนาะ โอเค ไปครับดันมาดันมาดันขึ้นมาเรื่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆอุ้ยมันดันข้างมาแล้วเพราะฉะนั้นเรามาค้ำตรงนี้ไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนจุดค้ำเป็นตรงนี้แล้ว ต้องดูเขาว่ามันจะขึ้นตรงไหน ตอนนี้ผมยังไม่เห็นมันขึ้นนะ รอก่อนรอก่อน โอเคขึ้นละสอยเลย เฮ้พันหัวไปหนึ่งเจ็บหนักไม่ต้องกลัวละ มันน่าจะกำลังพันยาไม่ก็เตรียมอาวุธอยู่เพราะฉะนั้นเราเข้าซ้ายครับเข้าซ้ายไปเลยโอเคมันย่อเสร็จเรา
First blood.
โอเคครับเก็บไป เก็บตัวนี้ได้ชิวๆครับโอเคตอนนี้น่าจะชนะชิวๆเนาะ
Double kill.
เหลือตัวสุดท้ายละ แล้วก็ล้อมล้อมล้อม เพื่อนล้อม2ตัวละน่าจะไหวอยู่เดี๋ยวเราเข้าไปเสริมดูกันพลาด พลาดหนึ่งพลาดหนึ่งพลาดหนึ่งซ้ำเลยซ้ำเลยซ้อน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 อยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ โอเคครับเรียบร้อย
Double kill.
เก็บตัวสุดท้ายไปได้โอเค ชิวๆครับชิวๆเก็บแต่ละตัวเก็บไม่ยาก เราก็ค่อยๆเก็บแต้มเล็กๆทีละน้อย โอเคครับตอนนี้เพื่อนได้ M ไปเราไม่ได้ให้ดูสกอร์ของเราสิ เรามาดูสกอร์ของเราหน่อย โอ้ยอยู่อันดับที่2นะครับสกอร์เก็บไปที่4ตัวกับอีก 1,500 โอเคก็ถือว่า ดีอยู่ใช้ได้ โอเคมีใครออนพร้อมเล่นกับผมไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักดื่มน้ำแป๊บนึงนะตอนนี้คอแห้งละ โอเคพักครึ่งก่อน
迫る初夏地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go, Go, Let's go 輝くマシン。